วันนี้คุณสาขอร้องมาค่ะ อยากจะกินผัดไทยค่ะ ผัดไทยไก่ จะรอช้าทำไมก็จัดให้สิคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น่าอร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ปูนาไทยในต่างแดนมื้อนี้ปูนาจะพาเพิ่นมาพามาเฮ็ดอันผัดไทยเลยจ้า ผัดไทย คนคนอีสานทำผัดไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำผัดไทย ตอนนี้ อัน อันนี้คือน้ำผัดไทยค่ะ น้ำผัดไทยนะคะ ที่เราปรุงเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาเส้นลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปค่ะ อันนี้เส้นหนึ่งห่อนะคะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่เส้นลงไปค่ะ อันนี้จะเน้นแบบ เครื่องให้ครบนะเพื่อนๆจะเน้นเครื่องอย่างแน่นนะ เครื่องแบบแน่นค่ะ เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ก็จะผัดไปนะคะอุ้ยเบิ่งแน่เด้เบิ่งแน่เบิ่งแน่สีสัน สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผ่อนไฟลงหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป เป็นคนที่ชอบให้สีผัดไทยออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป อย่าเบิ่งกระทะด้วยค่ะพี่น้อง กระทะนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าคนเป็นแม่บ้านแม่เรือน เขาเรียกว่าคนเสน่ห์ปลายจวักทำอาหารบ่อยจนกระทะดำเพื่อนๆว้า <laughs> อย่าเบิ่งกระทะเด้อจ้าเด้อ ดำอื้อปื้อเลยบางแน่อุ้ยเส้นไปตะกินบ่จ้า เส้นไปตะกินบ่จ้าเบิ่งแน่เอ้ยเนี่ยน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เส้นวัวรั่วเลยน่ะเอ้ยมันตะกินเด้อผัดไทยเมืองอุบลค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ผัดไทยเมืองอุบลนะจ้าไม่ใช่ผัดไทยกรุงเทพนะจ้าอุ้ยผมว่าเส้นรั่วรั่วดูทำยังไงไม่ให้เส้นผัดไทยขาด อย่าผัดดนเด้อพี่น้องก็ต้องผัดดนจ้าโอเค เดี๋ยวจะเอาอันตอกไข่มา ใส่ไข่สองใบจ้าอันนี้ไข่ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่อยู่อเมริกาถูกถูก ไป พี่น้อง เส้นข่อย อ้วรั่วเลย เส้นยาวอ้วรั่ว คักแน่บางเนี่ย อาโถ สีเหลืองอุ้ยหุย คุณน่ะอุ้ย อันนี้คือไก่ทอดเด้อค่ะ อันนี้ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดเอาน้ำมันมัน บ่คุณไหนโอ้ยบางเนี่ยบางเนี่ยไปตะกินบ่คะ เป็นตะกินบ่จ้า งามปานหยังเนาะ มันต้องเอา สองช้อนนี่มันต้อง ต่วยต่วยแบบนี้เนาะแม่นบ่พี่น้อง ต่วยขึ้นต่วยลงแบบนี้เนาะแม่นบ่พี่น้อง ค่ะมันเนี่ยเป็นตะกินบ่พี่น้องเป็นตะกินบ่จ้าเป็นตะกินบ่ เอ้ยเบิ่ง ลองซิมเบิ่งเส้นเบิ่งจ้ะ อันนี้คือน้ำตาล ขอชิมดูเส้นดูซิอู้ยบางเนี่ยบางเนี่ยไป มีหนาถึงได้สามีไก่เพิ่นว่าเส้นมันบ่ขาดบางเนี่ยน่ะ เส้นยาวอ้วนรั่วเลย เอ้ยบางเนี่ยบางเนี่ยป้าดอืมขอชิมเส้นก่อนนะจ้า อืมอร่อย อร่อยมากเลย อืม หลังจากนั้นเราเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง เติมน้ำลงไปเพื่อให้เส้นมัน วันนี้ผัดไทยอ่า ผัดไทยไก่ค่ะอันนี้คือไก่ที่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ คุณอาอ้วนรั่วอยู่เป็นตาแซ่บค่ะ แนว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 ไป เส้นก็งามงาม เส้นงามค่ะอีหลีจ้า ขาวจุนพูน เส้นขาวจุนพูนแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองทองอลาม คุณน่ะโอ้ยบางเนี่ยอ้วนรั่วเลย นะ คุณน่ะเดี๋ยวปล่อยให้เส้นมันสุกก่อนแล้วอย่าคนบ่อย หนังไก่เริ่มสุกแล้วจ้ะ มาขอชิมอีกทีเบิ่งสิ ขอชิมเส้นอีกหน่อย ปล่อยให้เส้นมันนุ่มหน่อยนึง ถ้าผัดอันเนี้ยนี่เส้นมันจะมันจะแข็งไปปล่อยให้มันนุ่มหน่อยนึงเด้อเด้อจ้ะเด้อ คุณน่ะเอ้ยเส้นยาวอ้วนรั่ว อืม แซ่บ ขนาดว่าท่านเติมอย่างไรจ้านี่ ขนาดว่าท่านเติมอย่างก็ยังแซ่บแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำตาลกับท่านได้เติมจ้ะ อืม โอเคหลังจากนั้น หลังจากนั้นใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป อันนี้สูตรไผ่สูตรมันนะจ้า สูตรไข่สูตรเราจ้า หลังจากนั้นเราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไก่สองใบจ้ะ ปิดเสียงหน่อยสิ เอาเสียงลงหน่อย เสียงมันดังไป เอาเสียงเบาๆเนาะ มันจะได้ยินเสียงแม่ครัวหัวป่าหน่อยสิ อ่านี่คนใช่ไหม ผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยเอามาผสมกันค่ะ สูตรใครสูตรเรานะคะผัดไทยเนี่ย <laughs> แล้วแต่ คนจะทำวิธีไหนแตกต่างกันออกไปจ้า แต่สูตรปูนานี่จะใส่น้ำพวกซอสก่อนแล้วก็เอาค่อยเส้นลงไปผัด เห็นปะไข่มันสุกก่อนจ้ะ หลังจากไข่มันสุกแล้วเราค่อยเอาเส้นมากบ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  ทำไข่มันสุกก่อน โอเคไข่สุกแล้วนะหลังจากนั้นเราก็เอาเส้นมากบ มากบแบบนี้จ้ะ อู้ยบางเนี่ยพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราเอาไก่ลงไปค่ะอันนี้คือไก่นะคะ แล้วก็ นี่ เครื่องแน่นมากนะคะเครื่องแน่นมาก ผัดไทยค่อยได้เครื่องแน่นมาก แล้วก็ ผ่อนไฟลง และหลังจากนั้นเราก็คนต่วยต่วยก็หากันเพื่อนๆโอ้ยบางคนอ่ะฝันไปปื้อ ผัดไทยของพี่น้อง เบิ่งเส้นมันเด้อจ้ะเบิ่งเส้นเด้อพุ่นน่ะอวยรวยอยู่พุ่นน่ะ เส้นนี่มันจะไม่ขาดนะคะ เส้นนิ่ม พุ่นน่ะเครื่องแน่นนะคะ คุณน่ะเอ้ยจับบ่คะ ใส่อันนี้อันนี้คือไอ้ที่ขาวๆคือหัวหอมแล้วก็ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ และหลังจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลนะคะ ได้เวลาเติมน้ำตาลแล้วค่ะ น้ำตาลนี้จะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ก่อนแล้วเส้นมันจะไม่สุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคน อู้เมื่อคุณอ่ะพี่น้องจะกินบ่จ้า หลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลย ถั่วลิสงค่ะ ใส่ถั่วลิสงลงไป อย่าเบิ่งกระทะข่อยเด้อ กระทะข่อยบ่งาม <laughs> กระทะบ่งามจ้า และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ถั่วงอกจ้า ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ นะคะ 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 ขาดไม่ได้เลยคือกุ้ยช่ายค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามไหมคะ และหลังจากนั้นเราก็จะคนค่ะ อู้ บางแหน่ผัดไทยข่อยไปตะกินบ่พี่น้อง เห็นไหม ผัดไทย สีสันน่ารับประทานไหมคะ อืม เอ๊ะ เห็นบ่เส้นนะพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ใส่ผักอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง มันจะได้แบบสีสัน อู้ คุณนะไปพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ขอชิมหน่อยค่ะ ชิมดูสิ เบิ่งเส้นได้พี่น้องเบิ่งแน่คุณน่ะ เส้นน่ะเห็นบ่คะ บางคนผัดเส้นผัดไทยนี่เส้นจะขาดลุ่ยนะ แต่นี่ไม่ขาดนะคะ นุ่ม เห็นบ่นี่ อืม อร่อยมาก ขนาดยังไม่ได้เติมน้ำปงน้ำปลานะเนี่ย แต่ว่าเติมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง เนี่ยขนาดยังไม่ได้เติมนะ แต่พูนะเป็นคนชอบกินเค็มๆเนี่ย อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เครื่องเขาแน่น แน่นมาก โอเคเนี่ยพร้อมแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟ นะชิมใหม่ดูสิ อืม อร่อย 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 อร่อยมาก สุดยอด ผัดไทยข่อยนี่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะป๊าดตัวพี่น้อง เครื่องมันแน่นไง แล้วเส้นมันจะนุ่ม น่ารับประทานมาก อุ้ยจับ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  ขอชิมอยู่หน่อยสิ ขอชิมหน่อยค่ะ อร่อยมาก สุดยอด สุดยอดจริงๆ โอเค เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ โรย ถั่วงอกอีกหน่อยหนึ่ง โรยถั่วงอกอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็โรย กุ้ยช่ายอีก เสร็จค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ อู้ มาพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดไทยพร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณค่ะที่เขามาติดตามให้กำลังใจจ้า สวัส สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย